การผูกหวายปากกระบุง ด้วยหวาย สิบห้า เส้นลายสองนะครับ อันดับแรกเราต้องยกลายก่อนว่าเราต้องการลายสองนะครับ ต้องค่อยๆไล่เส้นหวายไปทีละคู่ทีละคู่ ต้องดูให้ดีๆ เพราะบางทีหวายมันจะซ้อนกันอยู่ เวลาเราจับคู่ขึ้นมาเราคิดว่าถูก แต่พอดูไปดูจริงๆแล้วมันผิดนะครับ ต้องค่อยๆไล่ขึ้นมา ยกสองข่มสอง ยกสองข่มสองมาเรื่อยๆ แล้วก็ดึงเส้นข้างนอกสุดเข้ามานะครับ เมื่อเราได้ลายแล้ว ยกเส้นเข้ามา แล้วก็ดึงลงดูจังหวะที่เส้นหวายที่เส้นที่เราจะผูกนะครับ ดึงลงมาให้มันได้จังหวะพอดี อย่าให้มันโค้งมากเกินไป หรือให้ยืดมากเกินไป ให้ได้จังหวะพอดีกับเส้นที่ที่ผ่านมานะครับ อ่า เมื่อได้จังหวะดีแล้ว เราก็ใช้เหล็กหมาดนะครับ แทงไปที่ขอบกระบุงนะครับ แทงให้เป็นรูเพื่อที่เราจะสอดหวายลงไปครับ อ่า เมื่อแทงเสร็จแล้วก็เราแทงหวายลงไป อ่า รอบแรก แทงลงมา แล้วเราก็ต้องมาลอดใต้ตัวเส้นแกนหวายที่เราจะใส่ไว้ตรงขอบปากเพื่อที่จะถักสันปลาช่อนนะครับ อันนี้ก็รอบที่สอง พอรอบที่สอง เราจะแทงให้หวายรอบสองอะแทงลงไปให้มันอยู่ฝั่งซ้ายมือของเส้นแรกนะครับ อ่า เห็นไหม พอแทงมามันจะอยู่ซ้ายมือของเส้นแรก อ่า พอถึง ถึงปั๊บ พอเส้นรอบที่สองเนี่ยเราไม่ต้องลอดแกนหวายนะครับ เราค่อมมาเลย แล้วก็มาเข้า เข้าหัวแมงวัน เข้าวง แต่อันนี้เราจะทำแบบสอดไปให้ครบหมดทีเดียว แล้วเราค่อยดึงทีเดียวนะครับ มันจะง่ายกว่า ถ้าเรามาดึงเข้าหัวแมงวันก่อนทีแรกแล้วเราจะมาทำนะ มัน มันจะยาก อันเนี้ยเข้าวง ดึงเข้าวงให้เสร็จเรียบร้อย แล้วทีนี้เราก็มาไล่ดึง แรกๆมันอาจจะงงครับ แต่เดี๋ยวดูอันที่สองเราจะเริ่มเข้าใจ เสร็จแล้วเราก็มาดึง ดึงเส้นแรก วงแรกที่เราดึงมานะครับ อ่า มันก็จะตึงมา เสร็จแล้วเราก็มาดึงวงที่สองปั๊บ ดึงวงที่สองปั๊บ สอดมาทีนี้เรามาเข้าหัวแมงวัน อ่า ลองดึง ลองดูตามไปก่อนนะครับ ดึงมา อ่า ทีนี้มาดึงอันสุดท้าย อ่า ดึงสุดท้ายเข้าหัวแมงวันแล้วทีนี้สุดท้าย ตอนจบ ดึงปั๊บ มันก็จะเข้าเป็นปม วิธีนี้เราจะไม่ต้องสอด ถ้าเรามาสอดทีหลังมันจะต้องดึงต้องงัดต้องใช้เหล็กหมาดแทงหลายรอบ ต้องตะแคงไปตะแคงมา แต่อันนี้เราใช้วิธีการสอดให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาค่อยไล่ดึงมันก็จะง่ายกว่า เห็นไหมครับ อ่า เข้าได้แล้ว หัวแมงวันเป็นหนึ่งอัน ทีนี้ก็ อ่า ต่อมาอันที่สองนะครับ ลองดูอันที่สองแล้วจะเข้าใจเพิ่มมากขึ้น อ่า ยก ยกลาย ยกสอง ข่มสอง ยกสอง ข่มสองมา อ่า อันไหนมันผิด อ่า เราก็ต้องหาเส้นที่มันเรียงกันจริงๆ เพราะบางทีเวลาเราดึงมาหวายมันจะไขว้กันเข้าไป สลับกัน เราต้องหาเส้นที่แบบสองเป็นคู่กันให้ถูกคู่นะครับ อ่า ยกมา ยกสอง ข่มสอง อ่า ได้เสร็จแล้ว อ่า เราก็ดึงเส้นที่เราจะผูกเข้ามา ที่อยู่นอกสุดเข้ามา ดึงปั๊บ อ่า ก็มาจัดจังหวะให้มันลงพอดี อ่า ดึงลง ดึงลงมาให้มันลงพอดี ให้มัน ให้มันตึง อ่า เมื่อดึงลงได้พอดีแล้ว ทีนี้เราก็มาจัดให้ได้จังหวะพอดี ทีนี้เราก็มาแทงเหล็กหมาด อ่า ครับ แทงเหล็กหมาดให้ได้ตำแหน่งพอดี แทงเหล็กหมาดเสร็จแล้ว เราก็แทงหวายลงไปตามรูที่เราแทงหมาดไว้นะครับ อันนี้รอบแรก แทงรอบแรกแล้วก็ดึง ดึงมา ดึงให้มันเป็นวงมา ถ้าหวายมันพลิกนะครับ ถ้าผิวหวายมันพลิกขึ้นมา เราก็ต้องพยายามค่อยๆจัดไปนะ อันนี้มันจะดูทุลักทุเลนิดนึง เพราะว่าผมทำแล้วก็ เอ่อ ผมต้องบังคับกล้องด้วย แล้วก็ต้องบังคับหวายด้วย มันจะดูทุลักทุเลหน่อย แต่ถ้าเป็นตอนทำจริงๆ เราจะทำได้ไวกว่านี้นะครับ อ่า รอบแรกแล้ว ทีนี้เราก็มาแทงครั้งที่สองอ่า แทงครั้งที่สองจะอยู่ซ้ายมือ แทงลงไปด้านซ้ายมือของเส้นแรกนะครับ อ่า เห็นไหม แทงมันจะอยู่ตรงซ้ายมือ อ่า ซ้ายมือของเส้นแรกครับ เพื่อไม่ให้มันไขว้กัน เราต้องแทงให้มันอยู่ซ้ายมือนะครับ ดึงลงมามันก็จะอยู่ซ้ายมือเหมือนกัน อ่ะ หวายมันพลิก เราพยายามพลิกกลับมา ถ้ามันพลิกเราต้องค่อย ค่อย ค่อย ค่อยๆดู ค่อยๆจัดไปครับ ไม่ยากครับ ค่อยๆทำ เสร็จแล้วเราก็มาแทงวงเข้าหัวแมงวัน อ่า ดึงมาวงแรกเข้าหัวแมงวันแรก เข้ามา อ่า ถ้ามันพลิกเราก็จัดนะครับ ค่อยๆจัด แล้วก็มาแทง วงที่สอง อีกทีหนึ่ง อ่า แทง แทงหวายเข้าวงที่สองปั๊บ แล้วก็ดึงมา ถ้าเป็นผมทำเองแบบเข้าใจง่ายผมจะดึงปลายเลยเมื่อกี้ แต่พอดีว่ากลัวทุกคนจะไม่เข้าใจก็เลยกลับมาดึงตรงนี้ให้เห็นก่อน อ่า ดึง ดึงปลายไปก่อน แล้วก็ค่อยดึงปลายมันซ้อนวงมาอีกที อ่า ตรงนี้จะเป็นหัวแมงวันตอนจบนะครับ อ่า พอเราแทงเสร็จแล้วเราก็ค่อยมาไล่ดึงทีนี้ เราต้องจำให้ได้นะว่าเส้นไหนเป็นเส้นไหน แต่ถ้าคนที่เคยทำมาอยู่บ่อยๆอ่ะ จะจำได้ว่าเส้นไหนที่เราต้องดึงก่อนดึงหลังครับ ค่อยๆทำไปเดี๋ยวเราจะจำได้เอง อ่า เสร็จแล้วปั๊บ ดึงเสร็จแล้วปั๊บ เราก็มาดึงเส้นที่สองปั๊บ มันก็จะได้ห่วงแรกที่เป็นรัดกับขอบปาก แล้วก็มาดึง ลงสอง อ่า หักคอปั๊บเข้ามา อันนี้จะเข้าหัวแมงวัน ดึงปั๊บ ดึงให้แน่นตึ๊บ อ่า ได้แล้วครับ หัวแมงวันสองหัว